ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่หวั่นต่อเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ทยอยเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาอย่างต่อเนื่องด้านหน่วยความมั่นคงไม่ประมาทยังคงคุมเข้มจุดเสี่ยงเพื่อความปลอดภัยพร้อมตรวจสอบรถยนต์ทุกคันที่วิ่งผ่านเข้าออกย่านชุมชนตามมาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุดบรรยากาศที่ด่านพรมแดนเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาซึ่งเป็นด่านชายแดนไทยมาเลเซียตรงข้ามด่านบูเกเปราเปตรัฐเคดาประเทศมาเลเซียยังคงคึกคักมีกรุ๊ปทัวร์นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียทยอยเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาอย่างต่อเนื่องรวมถึงการเลือกซื้อสินค้าตามร้านค้าในตัวเมืองเบตงเป็นไปอย่างคึกคักโดยไม่หวั่นต่อเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยได้มีเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเบตงด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเบตงคอยอำนวยความสะดวกตรวจเอกสารการฉีดวัคซีนโควิด -19 พร้อมตรวจหนังสือเดินทางให้บริการกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศอย่างเป็นมิตรและเป็นเจ้าบ้านที่ดีนายอาบูอาซันนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเล่าว่านักท่องเที่ยวต่างชาติมีความเชื่อมั่นภาคการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาส่วนใหญ่มั่นใจในมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงทั้งตำรวจทหารและฝ่ายปกครองส่วนเหตุที่เกิดขึ้นนั้นนักท่องเที่ยวเกิดความเคยชินแล้วและอีกอย่างพื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากพื้นที่ซึ่งมีความมั่นใจเลยได้พาครอบครัวมาพักผ่อนในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาและอยากเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองเบตงแห่งนี้ด้านนายเอกยังอภัยนาสงขลานายอำเภอเบตงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงเพิ่มความถี่ในการเดินตรวจตราพื้นที่ที่รับผิดชอบเน้นย้ำเพ่งเล็งรถยนต์รถจักรยานยนต์บุคคลที่มีสัมภาระที่น่าสงสัยจัดชุดลาดตระเวนออกตรวจตราหน้าร้านสะดวกซื้อสถานีบริการน้ำมันสถานที่ราชการสถานบริการต่างๆเสาสัญญาณโทรศัพท์เพื่อป้องกันการลักลอบเข้ามาก่อเหตุของกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่ต้องการทำลายภาพลักษณ์ทางเศรษฐกิจทำลายสาธารณูปโภคทำลายทรัพย์สินจึงได้ขอความร่วมมือพ่อค้าแม่ค้าประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมกันสอดส่องดูแลพื้นที่เฝ้าระวังเหตุโดยหากพบสิ่งของต้องสงสัย รวมถึงกลุ่มบุคคลต้องสงสัยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบทันทีตามมาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุดค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้